วันหยุดยาววันพระใหญ่นะฮะอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาแต่ว่าวันนี้เนี่ยแม่วันสึกพระซะแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะสึกกันหลายที่เหลือเกินก็สืบเนื่องมาจากกรณีของสีกากอล์ฟนะฮะเมื่อก่อนตามข่าวก็สีกากอนะก็จุดเริ่มต้นตอนนั้นถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับก็มีอดีตเจ้าคุณอาจเนี่ยวัดตรีทศเทพเนี่ยก็ไป สึก สายฟ้าแลบไปแอบสึกก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วจากนั้นก็มีการขยายผลว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรยังไงเกิดขึ้นก็พบว่ามีเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งคือสีกากอล์ฟเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน
ค่ะ
นะครับแต่เจ้าคุณอาจก็อดีตเจ้าคุณอาจนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้มีความผิดอะไรนะฮะเพียงแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขากำลังตรวจสอบนะฮะ ว่า ช่วงที่มีเรื่องสีกากอล์ฟเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมีการโอนเงินโอนทอง ของวัดตรีทศเทพนะฮะ ไปให้บ้างหรือเปล่า
อืม
อ่านี่นะฮะทีนี้พอบิ๊กเต่าเนี่ยนะฮะที่นำทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบแล้วก็ขยายผลเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ นี่ฮะไปไล่เจอสีกากอล์ฟนะครับที่บ้านนะครับก็ไปตรวจยึดหลักฐานต่างๆได้หลายอย่างนะฮะพวกจีวรพระที่เก็บเอาไว้ที่บ้านนะฮะ เจอโทรศัพท์มือถือห้าเครื่องนะครับเมื่อวานบิ๊กเต่านะฮะให้สัมภาษณ์นักข่าวบอกสีกากอล์ฟเนี่ยเขาก็เริ่มจะรู้สึกสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปนะครับ แล้วมันก็น่าตกตะลึงเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ มีพระแค่รูปเดียวหรือว่าสองรูปสามรูปนะฮะที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันแต่เยอะแยะไปหมดนะฮะ โดยในโทรศัพท์มือถือทั้งหมดของสีกากอล์ฟห้าเครื่องเนี่ย ไปเจอภาพแล้วก็คลิปต่างๆเนี่ยนะฮะรวมแล้ว แปดหมื่น กว่าคลิปอ่าแปดหมื่น
ค่ะ
กว่าภาพ ทั้งภาพและคลิปรวมกันนะฮะ เมื่อวานบิ๊กเต่าบอกว่า สามารถที่จะระบุ ตัวตนของพระที่เกี่ยวข้องกับสีกากอล์ฟได้ละที่มีเรื่องมีราวมีความสัมพันธ์กันอยู่ในคลิปในภาพเนี่ย แปดรูป โดยสามในแปดเนี่ยถึงขั้นปาราชิกแน่นอนเพราะมันมีคลิปที่ให้ทำให้เห็นถึงลักษณะของการ เสพเมถุนหรือว่ามีเพศสัมพันธ์กันอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้บิ๊กเต่าก็เคยให้สัมภาษณ์ด้วยซ้ำบอกว่า พระรูปไหนที่รู้ตัวว่าทำอะไรไว้เนี่ยถ้าจะสึกก็รีบสึกเลยนะ ล่าสุดเช้าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ตำรวจเนี่ยนะฮะโอ้โหไปหลายจุดนะฮะเพราะว่า มีพระสามรูปที่ปาราชิกนะฮะมีคลิปนะในการเสพเมถุนกับสีกากอล์ฟหลายคลิปนะครับบางคลิปเนี่ยตำรวจบอกเสพสังวาสกันทั้งผ้าเหลืองก็มีเห็นใบหน้าชัดเจนนะครับ ตั้งแต่เช้าวันนี้เลยครับพลตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะฮะ นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปบุกค้นวัดนะฮะสามวัดด้วยกันนะครับทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับ มีวัดปากน้ำภาษีเจริญเขตภาษีเจริญกรุงเทพ วัดโสธรวรารามวรวิหารอยู่ที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ แล้วก็วัดพระพุทธฉายที่จังหวัดสระบุรีนะครับ โดยในจำนวนนี้นะฮะสามวัดนี้นะครับก็ไปเจอพระผู้ใหญ่สองรูปนะฮะ ของวัดปากน้ำภาษีเจริญกับวัดพระพุทธฉายนะฮะ ที่ยอมจำนนต่อหลักฐานนะฮะเพราะว่าตำรวจเนี่ยเขามีคลิปเป็นหลักฐานนะครับ ยอมสึกนะฮะจากความเป็นพระนะครับ ส่วนการไปที่วัดโสธรเนี่ยไม่เจอตัวพระชั้นผู้ใหญ่ ที่อยู่ในคลิปแล้วต้องการ จะไป เอาหลักฐานให้ดูแล้วก็จะให้สึกนะครับ โดยเป้าหมายจุดแรกนะฮะ เริ่มตั้งแต่จุดแรกวันนี้ก่อนนะฮะเช้าวันนี้ตำรวจเนี่ยไปที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ เข้าไปขอเจรจาพูดคุยกับพระเทพวชิวะธีรคุณ ปัจจุบันท่านอายุหกสิบปีนะฮะมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยไม่เจอตัวพระเทพวชิวะธีรคุณนะครับเนื่องจากตอนนั้นพระเทพวชิวะธีรคุณออกจากวัดไปก่อนนะฮะ แล้วออกไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าแล้วด้วยนะฮะไม่ได้เพิ่งออกเช้าวันนี้นะครับ ปรากฏว่า สืบทราบว่าพระเทพวชิวะธีรคุณเนี่ย ไปปรากฏตัวอยู่ที่วัดพระธาตุสุนันทาที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เลยนะฮะ ตำรวจก็ตามไปถึงเชียงใหม่นะครับแล้วก็เอาคลิปให้ดู สุดท้ายพระเทพวชิวะธีรคุณ ยอมสึกฮะ
ค่ะ
ยอมสึกครับ
อืม
ที่เชียงใหม่นะฮะไปตั้งแต่เมื่อวาน สุดท้ายยอมสึกนะครับ ส่วนพระอีกรูปหนึ่งที่ปรากฏในคลิปกับสีกากอล์ฟ ลักษณะเสพเมถุนนะฮะ ความจริงก็ปาราชิกไปแล้วล่ะแต่ว่า ตำรวจก็ตามไปเพื่อจะจับสึกอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
เพราะว่า จะได้ทราบกันว่าเออ ยังไงก็สึกแล้วนะมันมีเหตุการณ์อะไรยังไงเกิดขึ้นปาราชิกแบบนี้เนี่ยกลับมาบวชไม่ได้อีกนะครับ วัดพระพุทธฉายสระบุรีเนี่ยตำรวจลงพื้นที่ไปนะฮะ พบพระเทพวชิระธีราภรณ์เป็นรองเจ้าคณะภาคสองและเจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉายนะครับ ตอนนั้นเนี่ยไปที่วัดไม่เจอแต่ทราบว่า กำลังเดินทางจากวัด ที่สระบุรีวัดพระพุทธฉายเนี่ยนะฮะ จะเข้ามาที่วัดแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ ถามว่าจะมาทำไม ตามรายงานบอก หลวงพ่อจะไปซื้อจีวรใหม่
อืมเหรอคะ
จะไปซื้อจีวรผืนใหม่ไม่ได้ว่าจะหนงจะหนีอะไรฮะจะไปซื้อจีวรผืนใหม่หรือยังยังไม่รู้เรื่องตัวเองหรือยังไงเนี่ยนะฮะสุดท้ายตำรวจก็ตามไปนะฮะแล้วก็ไปดักทันพอดีนะครับที่แยกไฟแดง บนถนนนะฮะ แล้วก็เข้าไปหาเจรจาพูดคุยเอาหลักฐานคลิปที่มีกับสีกากอล์ฟไปให้ดูเหมือนกัน ยอมฮะ
อืม
ต้องยอมสึกครับนี่คือพระเทพวชิระธีราภรณ์ก็จำนนต่อหลักฐานนะฮะยอมให้ตำรวจเนี่ยพาไปสึก บิ๊กเต่าก็พาไปสึกที่วัดไตรมิตร
ค่ะ
ที่โบสถ์วัดไตรมิตร ในกรุงเทพนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็นิมนต์บอกหลวงพ่อไปวัดไตรมิตรเลยแล้วกันวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ไปสึกที่นั่นนะครับต่อหน้าองค์พระประธานในพระอุโบสถวัดไตรมิตรนะครับ เมื่อกี้นี้บิ๊กเต่าก็นั่งอยู่ด้วย
นั่งจ้องเลยค่ะ
นั่งรอดูอยู่เลยนะฮะสึกเสร็จเรียบร้อยก็
ค่ะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าถอดสบงถอดจีวร โอ้โหเนี่ย นั่นบิ๊กเต่านั่งอยู่เห็นไหมฮะ
อืม ค่ะ
ส่วนอีกวัดหนึ่งอ่ะสามวัดเป้าหมายนะพระชั้นผู้ใหญ่สามรูปเนี่ยอีกวัดหนึ่งคือวัดโสธรวรารามวรวิหารที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ ตามรายงานข่าว บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องการไปหาพระระดับผู้ช่วยเจ้าอาวาสของวัดเลยนะฮะ
อืม
แต่ไปถึงเนี่ยไม่เจอฮะ เพราะว่า ปรากฏตัวในคลิปกับสีกากอล์ฟเหมือนกัน แต่ไม่เจอนะครับ สอบถามพระลูกวัดพระลูกวัดบอกว่าอ๋อพระรูปนี้เนี่ยท่านออกไปกิจนิมนต์นอกวัดตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
อืม
เจ้าหน้าที่ก็รอจนสายก็ยังไม่มา ก็เลยไม่รู้ว่าไปไหนนะฮะไม่กลับเข้ามาวัดเลยนะครับส่วนรถ Fortuner สีดำที่เป็นรถประจำตำแหน่งของผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ยเขามีไว้ใช้ส่วนตัวหรือยังไงก็ไม่แน่ใจเนี่ยนะฮะรถก็ไม่อยู่นะฮะ
ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าออกไปกิจนิมนต์ที่ไหนนะครับ อย่างไรก็ตามครับแม้พระเทพวชิระธีราภรณ์แล้วก็พระเทพวชิระธีรคุณพระผู้ใหญ่สองรูปจำนวนต่อหลักฐานที่มีคลิปกับสีกากอล์ฟ และก็ยอมสึกนะฮะอันนี้เป็นการแสดงความรับผิดชอบทางสงฆ์นะฮะเป็นการผิดวินัยสงฆ์อย่างร้ายแรงอาบัติปาราชิกนะครับ แต่บิ๊กเต่าบอกว่ามันยังไม่ได้จบเท่านี้
อืม
เดี๋ยวตำรวจเนี่ยต้องขยายผลตรวจสอบเส้นทางการเงินของ อดีตพระทั้งสองรูป ว่าไอ้เส้นทางการเงินต่างๆเนี่ยถ้ามันมีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงไปหาสีกากอล์ฟ ไม่ว่าจะให้กันด้วยเหตุผลอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับให้มากให้น้อยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะแต่ต้องดูว่า เอาเงินจากไหนไปให้ เอาเงินจากบัญชีวัดหรือว่าทุจริตยักยอกเงินของวัดเอาไปเปสีกาหรือเปล่าเอาไปใช้ส่วนตัวอย่าง ผิดวิธีผิดประเภทหรือเปล่านะครับซึ่งจะเป็นกรณีเดียวกับกรณีของอดีตเจ้าคุณอาจ ของวัดตรีที่สึกไปก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
พลตรีจรูญเกียรตินะครับ บอกว่า จากการสืบสวนขยายผลในกรณีนี้เนี่ย มันก็มาจากข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของสีกากอล์ฟนะฮะ ซึ่งตำรวจพบหลักฐานเป็นจำนวนมากทางเจ้าหน้าที่ก็เลยดำเนินการกับพระที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งเบื้องต้นก็เป็นการดำเนินการตามความผิดเกี่ยวกับวินัยสงฆ์ก่อนนะฮะนี่เป็นสิ่งแรกก่อนที่จะนำไปบังคับใช้กฎหมายทางอาญาต่อนะฮะโดยเบื้องต้นเนี่ยวันนี้ที่ไปตรวจค้นเนี่ยนะฮะ มีสองจุดที่ให้ความร่วมมือพระทั้งสองรูปยอมสึกแต่โดยดี ซึ่งพระทั้งสองรูปก็ให้ข้อมูลไม่ได้ปกปิดอะไร เดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมในภายหลังอีกนะฮะ ซึ่งยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดต่างๆนะครับ ตอนนี้สึกไปแล้วเดี๋ยวต้องเรียกมาสอบปากคำเพิ่ม ขณะเดียวกันพระอีกรูปหนึ่งที่วัดโสธรที่ฉะเชิงเทราที่ยังไม่เจอเนี่ยตอนนี้ตำรวจก็ยังติดต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตำรวจก็ประสานไปตลอดนะฮะ ก็อ้างว่าเดี๋ยวจะเข้ามาบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวจะกลับมาแล้วบ้าง
แต่ก็ยังไม่มา
ก็ยังไม่มานะฮะบิ๊กเต่าก็เลยฝากไปถึงเลยนะฮะ ถ้าเกิดฟังอยู่นะครับบิ๊กเต่าฝากบอกเลยฮะว่ายังไงท่านก็หนีความจริงไม่พ้นหรอก
วันนี้ไปไปสามจุด สองจุดเนี่ยก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ สำนึกใน ในสิ่งที่ตนเองกระทำไปนะครับก็ยอมยอมสึกโดยดีนะครับแต่อีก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 รูปนึงเนี่ยตอนนี้ยังไม่สามารถ เข้าพบได้นะครับแล้วก็ปิดโทรศัพท์มือถือเจ้าที่ตำรวจไปประสานงานเนี่ยก็อ้างว่าจะเข้ามา ก็ก็ไม่เข้า งั้นก็ฝากไปถึง ท่านด้วยนะครับท่านท่านหนีความจริงไม่พ้นนะครับยังไงท่านก็ ควรที่จะต้องพิจารณาตัวเองนะขยายผล ในเรื่องของเส้นเงินอะไรต่างๆนะครับ
อืมก็วัดใหญ่วัดดังพระผู้ใหญ่อย่างเงี้ยนะคะทีนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ออกมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเหมือนกันนะคะทางนายอินทพรจันเอี่ยมค่ะก็ผู้อำนวยการสำนักพุทธเลยท่านก็บอกว่าพร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่สนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการเอาผิดกับพระที่ผิดวินัยสงฆ์นะคะก็บอกเลยว่า
ครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ปปป.ลงพื้นที่วัดเพื่อหาหลักฐานเชื่อมโยงกับพระที่ไปพัวพันกับสีกากอฟ สำนักพุทธพร้อมสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ ก็จะช่วยประสานกับทางเจ้าคณะ ช่วยประสานกับพระผู้ใหญ่ที่มีความผิดที่มีความเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะประสานให้ทั้งหมด ถ้าพบว่าพระรูปไหนทำผิด ก็จะลงโทษแน่ๆก็ต้องลาสิกขาอันนี้เป็นเรื่องของทางสงฆ์แล้วก็ต้องใช้หลักฐานที่เป็นคลิปวิดีโอเป็นภาพอะไรเหล่านี้มาประกอบการพิจารณาเพื่อตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบอย่างจริงจังนะคะก็เทียบเคียงกับเนี่ยก็กรณีของอดีตเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพอะค่ะทิดอาจเนี่ยค่ะก็มีข้อมูลอยู่ในโรงแรมกับสีกากอบสองต่อสองก็ต้องลาสิกขาไปส่วนเรื่องอื่นก็ต้องขยายผลกันต่อ
ครับ
อืม
คือถ้าย้อนไป เมื่อวันจันทร์เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับวันนั้นเนี่ยบิ๊กเต่ามีการประชุมคณะทำงานเพื่อขยายผลเกี่ยวกับกรณีอดีตเจ้าคุณอาจที่สึกสายฟ้าแลบออกไป อ่าเพราะว่ามันต้องตรวจสอบเรื่องของบัญชีวัดเงินทองของวัดต่างๆเพราะว่า
ค่ะ
เป็นเจ้าวาด
อืม
อ่าเป็นอดีตเจ้าวาดวัดตรีทศเทพแล้วอยู่ๆก็เอาหนีไปสึกที่นู่นนะฮะหนองคายฮะแล้วก็หายไปเลยหาไม่เจอเนี่ยเอ๊ะแล้วตกลงบัญชงบัญชีเนี่ยมันยังไงกันเพราะว่ามีข่าวว่า อดีตเจ้าคุณอาจตอนนั้นก็เหมือนกับเห็นข่าวทิดแย้มแล้วก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ต้องตีตัวออกห่างจากสีกากอล์ฟแล้วล่ะที่พูดคุยอยู่นะครับ เพราะว่าโดนแบล็กเมลด้วยอะไรด้วยนะฮะสุดท้ายก็มีเรื่องมีราวถูกเรียกงงเรียกเงินแล้วก็เอาหนีไปสึกซะเลยก็เลยต้องตรวจสอบว่าไอ้เงินทองเนี่ยเคยให้ไหมถูกแบล็กเมลหรือว่าเคยให้ไปเนี่ยแต่ว่าเอาเงินให้ไปเท่าไหร่ยังไงเอาเงินจากบัญชีวัดไปหรือเปล่านะครับ ขยายผลไปขยายผลมาเมื่อวันจันทร์ที่ประชุมความคืบหน้าทางคดีเนี่ย บิ๊กเต่าคงได้หลักฐานมาเยอะในวันนั้นน่ะ
อืม
ถึงขั้นท่านออกมาบอกเลยนะฮะบิ๊กเต่านี่เหมือนกับ เตือนให้เตรียมตัวหนึ่งเลยอะวันนั้นอะ
ค่ะ
บอกอพระรูปไหนเนี่ย รู้ตัวว่าทำผิดเนี่ยสึกเลยนะ
อืม
สึกได้เลย
ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอตำรวจเพื่อรักษาพุทธศาสนา นี่ปรากฏว่าเมื่อวานก็เตือนอีกนะ บอกนี่มี แปดหมื่น รูปเลยนะคลิปกับรูปเนี่ยในโทรศัพท์มือถือสีกากอล์ฟ
อื ม
อ้าวสุดท้ายยังนิ่งยังเงียบกันช้าวันนี้บุกวัดกันเลย
ค่ะ
บอกบอกเลยนะครับ ใครที่ กระทำผิด วินัย สงฆ์ นะครับถึงขั้นอาบัติปาราชิกนะครับ นะครับ ที่มีความสัมพันธ์ในเรื่องนี้ นะครับ ก็ ถ้าสำนึกนะครับว่าบุญบุญที่ท่านทำเนี่ยก็ ก็น่าจะหมดบุญแล้วนะครับก็ขอให้ ทำบุญต่อไปด้วยการสึกนะครับทำบุญต่อไปด้วยการสึกนะครับเพื่อรักษา สถาบันพุทธศาสนานะครับเพราะไม่งั้นยังไงท่าน ก็ต้องเจอกับ พวกผมอยู่ดี ในไม่กี่วันนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าละสิลาสิกขาได้ก็ลาไป นะครับ
นี่บอก
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวท่านต้องเจอพวกผมอยู่ดีภายในไม่กี่วันนี้
ค่ะ เพราะหลักฐานมันชัดเจน
ใครที่
นี่พูดวันจันทร์
กระทำผิด
ค่ะ
วันพุธเจอเลย
ค่ะ
วันพุธเจอเลย
อ่า
นะครับถึงขั้นอาบัติ
แล้วอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังคลิปนี้ค่ะ คุณแพรรี่ไพรวันค่ะ บอกว่า ขอเทศพระบ้าง
อันนี้อดีตพระมหาสมปอง
ขอเทศพระซะหน่อย คือช่วงเนี้ย โอ้โห วงการพระสงฆ์มันมีแต่เรื่อง top form จริงๆ ลองฟังคุณแพรรี่ไพรวันดูหน่อยค่ะ
อยากได้ยศอยากได้ตำแหน่ง เขามีแต่จะต้องเจริญด้วยศีละสุตตาธิคุณไม่ค่ะเจริญด้วยยศเจริญด้วยตำแหน่งเจริญด้วยปัจจัยเงินทองสุดท้ายสึกมาเป็นตาแก่คนหนึ่งนะคะเป็นสมีค่ะ มีสติกันบ้างเมื่อไหร่จะมีสติ วิ่งหาแต่ลาภยศกัน ขนาดสีกาคนหนึ่งยังไม่รู้ทันมันแล้วจะเอาอะไรมาสอนชาวบ้าน ไม่รู้ตัวมันอีกชอบนักคบโยมที่โปรไฟล์ดีๆเนี่ยชอบกันจัง ชาวบ้านคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยโอ้ยไม่อยากจะคบ ตอนบวชใหม่ๆเนี่ยบิณฑบาตกินข้าวยังไงก็กินได้กลับยังไงก็กินได้ พอเริ่มเป็นเจ้าคุณเริ่มเป็นเจ้าคณะ กินไม่ได้บาตรไม่บินกินไม่ได้คบโยมรวยๆ เป็นไงล่ะ สมน้ำหน้าค่ะ เดี๋ยวจะคอยสมน้ำหน้าอยู่เรื่อยๆถ้ายังไม่มีสติ ไม่มีคำปลอบใจ สึกออกมาก็เป็นตาแก่คนหนึ่งค่ะเป็นสมีเป็นตาแก่
บาทไม่บินกินไม่ได้คบแต่โยมรวย
อยากได้ยศอยากได้ตำแหน่ง เขามีแต่จะต้องเจริญด้วยศีลสุตาธิคุณไม่
คือถ้าปาราชิกเนี่ยสึกออกมาเนี่ย ความจริงเขาเรียกสมีเลยนะฮะ
ๆใช่
เจริญด้วยยศ
คือ
ค่ะ
เจริญด้วย
คนที่กลับไปบวชไม่ได้อีกแล้วห่มเหลืองไม่ได้อีกแล้วนะฮะ
อืม คือจริงๆแล้วคลิปนี้
ไม่ใช่แค่เป็นทิศนะสมีเลยเหมือนที่คุณแพรรี่บอกอ่ะ
ใช่
คนหนึ่ง
ยาวนะคะเป็นสิบนาทีนะคะพี่อุ๋ย
ครับ
อยากให้ได้ฟังเต็มๆสิบนาทีไปย้อนฟัง <laughs> ในในโซเชียลมีเดียของคุณแพรรี่ไพวันนะคะ
ไม่แต่ความ เอาความจริงน่าฟังนะเพราะว่า
น่าฟัง
คุณแพรรี่เนี่ยคืออดีตพระมหาสมปองซึ่ง
โอ้โห
คือศึกษาทางธรรมะเนี่ยจนได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วธรรมะนี่แม่นมาก พระมหาไพวันขออภัยพระมหาไพวัน
<laughs>
อดีตพระมหาไพวันผมก็จำสลับกับพระมหาสมปอง
สลับกับอีกท่านใช่
อดีตพระมหาไพวันนะฮะปริญญาธรรมเก้าประโยคนะฮะ
แล้วเวลาออกมาพูดแต่ละทีอะค่ะพูดชวนให้คิด
ใช่
อย่างอันเนี้ยก็เหมือนกันบอกว่ามีสติเถอะ
อืม
ขอให้มีสตินะคะแล้วก็มีการโพสต์ภาพค่ะคุณผู้ชมคะพระธรรมโกษาจารย์ค่ะที่ชาวบ้านรู้จักกันว่าพระพุทธทาสภิกขุค่ะ
ครับ
ก็ระบุข้อความว่าภาพนี้นะคะ
อืม
ที่ท่านอาจารย์พุทธทาสให้เด็กน้อยถือพัดยศชั้นเทพถ่ายรูปมันเป็นแบบนี้นี่เองรูปนี้เป็นปริศนาธรรมอย่างดีเยี่ยมค่ะ พระต่อให้บวชมานานแค่ไหนจะเป็นเถระ เป็นเจ้าคณะผู้ปกครอง ถ้าลองว่าได้ติดยศติดกาม มันก็เป็นแค่เด็กน้อยติดของเล่นในทางธรรม ยิ่งต้องประชิก ยิ่งหมดหนทางเจริญงอกงามคุณแพรรี่ไพวันโพสต์อีกนะคะว่าชำระสะสางไปเลยค่ะ โยนผ้าขาวให้มันสึกกันซะ เหมือนที่พระเจ้าอโศกท่านทำดิฉันคนหนึ่งที่ไม่มีทางเสื่อมศรัทธาต่อศาสนา เพราะพฤติกรรมของพวกอลัญชี ธรรมะจะรุ่งเรืองขึ้นเพราะอธรรมถูกข่ม ศาสนาจะดีขึ้นถ้าอลัญชีไม่อยู่ในผ้าเหลืองอย่างที่บอกอะแต่ละโพสต์ของคุณแพรรี่ไพวันอะชวนให้คิดทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ ก็อย่าไปรู้สึกหมดหวังหรือว่าเสื่อมศรัทธากับพระพุทธศาสนา
ค่ะ
เหมือนที่ คุณแพรรี่บอกนะฮะมันคือการชำระสะสาง
อืม ค่ะ
เป็นการชำระสะสางไปเลยนะครับ
ค่ะทำให้พระพุทธศาสนาของเราดีขึ้น
ครับ
มองแบบนั้นนะคะ